อ่ะก็ตอนนี้เรามาเอาร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้เต๋ากันดีกว่านะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อ่ะให้คุณป้ากับสมาอวยพรวันเกิดให้เต๋าหน่อยนะครับคุณป้าครับ
มันมืดถ่ายไม่เห็น
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขออวยพรให้น้องเต๋าเอาอะไรดี สุขมีความสุขโชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ใช่ไหม ฮะโด่งดังมีคนรู้จักเยอะๆให้เป็นดาราดังอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวบอกนิดนึงนะ วันนี้นะคะ
Happy birthday.
เนื่องในวันเกิดของน้องเต๋านะคะวันนี้แฟนคลับเนี่ยก็จะมี ของขวัญมอบให้น้องเต๋า อันนี้นะคะเป็นของที่แฟนคลับทุกคนที่มาในวันนี้มอบให้น้องเต๋าเป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็ต่อไปป้าว่าปีหน้าต่อไปเพราะว่าป้าเนี่ยกับหมอปูจัดปีนี้ใช่ไหมเมื่อปีที่แล้วป้าก็จัดให้น้องเต๋าปีนี้ก็กับหมอปูจัดให้น้องเต๋าปีหน้านี่ก็ให้ คนอื่นที่อยู่ในที่นี้ช่วยกัน จัดให้น้องต่อนะคะอย่าคิดว่าใครเป็นคนจัดอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมงานของน้องเต๋าไม่ว่าใครจะเป็นผู้จัดอะไรอย่าไปคิดว่าฉันไม่ได้จัดและฉันไม่ต้องมาเลยอยากให้มากันทุกคนเพื่ออวยพรให้น้องเพราะปีนึง เพราะว่าปีนึงอ่ะมีวันเกิดน้องแค่ครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแบบว่าร่วมมือร่วมใจกันมาอวยพรน้อง นี่ก็เป็นของทุกคนที่มาในวันนี้มอบให้น้องเต๋านะคะ แล้วก็ หมอปูจะมอบอะไรให้น้องวันเกิด แล้ว เร็วๆ ฮะ ฮะ ให้ตอนร้องเพลงเหรอโอ้โห
ขอบคุณคุณป้ามากนะครับผมโห ขอเสียงให้คุณป้ากับหมอปูด้วยนะครับ ที่ เป็นตัวแทนของแฟนคลับนะครับใน2ปีที่ผ่านมาที่จัดงานวันเกิดให้นะครับคุณป้าก็อยากจะเห็นคนอื่นอยากจัดให้เหมือนกันใช่ไหมครับคุณป้า ป้าบอกเออใช่ ป้าบอกไม่จัดก็ไม่ต้องมาคืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมก็งงๆนะฮะกับคำพูดของคุณป้านะครับ โอเคนะ ไม่งงไม่งงไม่งง นะฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ตัดเค้กแล้วทุกคนจะได้ทานเค้กกันดีไหม ครับผมขออีโต้ด้วยครับ มีดเหรอมีดโอเค นะฮะ หรือว่าจะมีใครมาถ่ายเค้กก่อนนะครับก่อนที่ผมจะตัดนะฮะ ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ ตัดเป็นพิธีนะครับผมตัดมุมนี้แล้วกัน โอเคตัดนะครับโอเคครับ ตัดแล้วฮะ เดี๋ยวเผื่อใคร ขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวเอาไว้ที่นี่ก่อนนะครับ โอเคนะครับทางร้านขอหลีกไฟนะครับ เดี๋ยวกลับมาร้องเพลง